สวัสดีครับพบกับ Infinix Hot 20 Series นะครับกับ Exclusive Box Set ที่ไม่มีขายทั่วไปนะครับ แล้วจะได้มายังไงก็ต้องรอกิจกรรมจากทาง Free Fire แล้วก็ Infinix นะครับ บอกเลยว่าปังมากๆกับคนที่ชื่นชอบ Free Fire แล้วก็ชอบ character ของน้องคาลี่นะครับ แน่นอนว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าข้างในก็มี Infinix Hot 20S นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของซีรีส์ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ด้านในนะครับ อยู่ในกล่องสีเหลืองที่เขียนว่า Booyah Now นะครับ แล้วก็แกะเอามาเลยนะอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้นะครับโอ้ยมาลุ้นดีกว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกก็คือปลอกสวมนิ้วเอาไว้เล่นเกมนะครับ ต่อมาคือสายรัดข้อมือซึ่งเป็นสายรัดข้อมือจริงๆครับ ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านั้น และก็มีเคสแถมมาให้นะนั่นก็เป็นเคสที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันสกรีนแบบ 3D เลยนะครับ ไม่ใช่เคสสกรีนโง่ๆนะ เป็นลวดลาย 3D จริงๆนะครับ และตรงรุ่น 100% เลยสำหรับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยก็คือ Infinix Hot 20S นะครับ เป็นตัวท็อปที่มากับชิป gaming Helio G96 RAM 8 ROM 128 จอ 120 Hz สเปคดีมากๆนะ แล้วต้องบอกว่าราคาเนี่ยโคตรดีสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะแต่ต้องการสเปคเกม ในกล่องมีเคสแถมมาให้ตามปกตินะ เป็นเคสใสนะครับ ส่วน wall charge เนี่ยเป็น wall charge 18 วัตต์กับสาย USB Type C แถมมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย หน้าจอเข้ามากับจอ 6.78 นิ้ว เป็นจอ IPS 6.78 นิ้วใหญ่มากๆนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus การแสดงผล 120 เฮิร์ตซ์ต้องบอกว่าเวลาเราปาดนู่นปาดนี่เนี่ยโคตรลื่น ลื่นมากๆนะครับ แล้วก็เจาะรูกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลแบบ Punch Hole นะครับ ไม่มีติ่งอย่างที่เห็นเลย แน่นอนว่าฝาหลังเขานี่สวยมากๆนะครับ เป็นฝาหลังแบบ กระทบเงาเนาะสวยสวยดีครับ แล้วก็มีกล้องความละเอียดที่ 50 ล้านพิกเซลนะ ถ่ายออกมาต่างๆได้โอเคเลย ตัวเครื่องถือว่าบางจริงๆนะครับ ถือว่าบางพอสมควรเลย มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้งหูฟัง 3.5 USB Type C ลำโพงคู่ด้วยและสแกน ลายนิ้วมือนะครับ อยู่ด้านข้างนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Infinix Hot 20S ที่เหลือไปรอติดตามในรีวิวตัวเต็มนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้ชมกัน สวัสดีครับ